รัฐบาลแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนผ่านสองมาตรการในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันนี้นะคะและก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตรการดีๆแบบนี้จากทางรัฐบาลวันนี้ค่ะโฆษกรัฐบาลคุณจิรายุห่วงทรัพย์ชัดเจนแจ้งชัดในประเด็นนี้และจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ใครสนใจฟังด่วนเลยค่ะติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศรัฐบาลได้มีการขยายระยะเวลาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทั่วประเทศผ่านโครงการคุณสู้เราช่วยและสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของรัฐบาลโดยโฆษกรัฐบาลคุณจิรายุห่วงทรัพย์ชัดเจนแจ้งชัดถึงประเด็นนี้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์นะครับหลังเคารพธงชาติ แปดนาฬิกาท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของ โครงการที่มีชื่อว่าคุณสู้เราช่วยจำได้ใช่ไหมฮะคุณสู้เราช่วยล่าสุดท่านผู้ชมครับก็มีการเปิดโครงการขยายเวลาครับอ่าตอนแรกจะจบลงไปตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับตอนนี้รัฐบาลนั้นก็ขยายเวลาไปจนถึงวันสิ้นเดือนนี้ครับโดยมาตรการคุณสู้เราช่วยเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยสองมาตรการสำคัญได้แก่ลดผ่อนลดดอกอ่าอันนี้ลูกหนี้รายย่อยที่มีสินเชื่อแบบผ่อนชำระนะครับและนอกจากนั้นครับมาตรการจ่ายปิดจบ สำหรับลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้เสียนะครับก็คงต้องติดตามรายละเอียดนะครับมีไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับท่านผู้ชมที่สนใจหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ไม่ได้บอกหวยนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สามคือเบอร์โทรของ call center อันนี้ call center ดีนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีสถาบันการเงินที่สนับสนุนอีกหลากหลายนะครับลองโทรศัพท์เข้าไปสอบถามนะครับคุณสู้เราช่วยขยายเวลาถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้านะคะโครงการคุณสู้เราช่วยค่ะในการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยลงทะเบียนแล้วประมาณ ห้าแสนรายนะคะตอนนี้นะคะซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับทางสถาบันการเงินชั้นนำในประเทศแล้วก็ภาคธนาคารพาณิชย์นะคะบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินรวมไปถึงสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจได้มีการออกมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยภายใต้โครงการคุณสู้และก็เราช่วยผ่านสองมาตรการมาตรการที่หนึ่งก็คือจ่ายตรงคงทรัพย์ช่วยลูกหนี้สินเชื่อบ้านรถ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กที่มีวงเงินไม่สูงส่วนมาตรการที่สองจะเป็นการจ่ายปิดจบนะคะช่วยลดช่วยลดภาระหนี้ให้แก่ลูกหนี้บุคคลธรรมดาหนี้ เอ็น พี แอล นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อทำธุรกรรมทางการเงิน หรือว่าเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยกับทุกธนาคารที่เข้าร่วมโครงการจากทางภาครัฐได้ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารของทางภาครัฐค่ะ ธกส ธอส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ธนาคารอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการผ่านมาตรการโครงการคุณสู้เราช่วยค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก จะหมดเขตในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ใครที่อยากจะเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยติดต่อตามนี้เลยนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ